สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมบ้านหมุงหวายของเรานะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ที่แรกนะคะคือวัดป่านานาชาติค่ะ วัดป่านานาชาตินะคะ เป็นวัดป่าสายวัดหนองป่าพง ที่ตั้งอยู่ในบ้านหมุงหวายอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งเมื่อปีพศ 2518 โดยผู้ก่อตั้งคือหลวงปู่ชาค่ะ ต่อมานะคะคือวัดบ้านหมุงหวายค่ะ เป็นวัดประจำหมู่บ้าน ใช้ทำบุญตักบาตรและเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้านค่ะ ที่ต่อมานะคะคือสถานีรถไฟมุงหวายค่ะ อยู่ในเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นสถานีระดับที่ 4 ตั้งอยู่ในตำบลหมุงหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ถัดมานะคะคือตลาดหมุงหวายค่ะ เป็นตลาดตอนเย็น ในช่วงเย็นนะคะ จะมีพ่อค้าแม่ค้าหรือคนในชุมชนนำของมาขายที่ตลาดค่ะ ต่อมานะคะคือโรงเรียนบ้านมุงหวายค่ะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันนะคะมีครูทั้งหมด 10 คน และนักเรียนทั้งหมด 139 คนค่ะ ต่อมานะคะคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนนน้อยค่ะ โดยมีหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพของคนในชุมชน และการดูแลสุขภาพค่ะ ถัดมานะคะ คือองค์การบริหารส่วนตำบลมุงหวายค่ะ ปัจจุบันมีนายเสถียรรักษารอด เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ถัดมานะคะคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนำร่องบ้านมุงหวายค่ะ โดยมีหน้าที่เตรียมความพร้อมเด็กเล็กก่อนเข้ารับการศึกษาในชั้นอนุบาลค่ะ ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ในบ้านมุงหวายจะมีการทำไม้กวาดเป็นอาชีพหลัก ร่วมกับการทำการเกษตรและการทำนาค่ะ